สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TNK28 Channel นะครับ ครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Last Island of Survivor นะครับ มาต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ก็คือเราไปขึ้นเรือมานะครับ แต่ก็ขึ้นเรือก็คือได้พวก C4 แล้วก็ไดนาไมต์มานะครับ แต่ว่าเส้นทางที่เราไปขึ้นเรือนี่คือแบบว่าได้บู๊หนักมากเลยนะครับ แล้วก็ได้พวกอาวุธติดไม้ติดมือกันมาเต็มกระเป๋าเต็มเป้กันเลยนะครับ ครับ EP นี้ก็จะมาไล่ฟาร์มมาหาเปิดบัตรที่ห้องฟ้าห้องม่วงกันนะครับ ก็คือไปดูที่ Airport แล้วนะครับ แต่ก็มีคนเปิดไปแล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะไปดูที่ท่าเรือนะครับ ว่ามีคนไปฟาร์มหรือยังนะฮะ ตอนนี้น้องๆก็ไปกันอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ ผมนี่ล้าหลังเลย ตามหลังเลยนะครับ โอเค คือตอนแรกผมก็ไม่รู้นะครับ เห็นเพื่อนบอกว่าเวลาที่เราขึ้นอยู่บนเนี้ย เราไม่ต้องเกิดวิ่งนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ลงไวนะครับ แต่คือมันก็ทำให้ไปไวด้วยนะครับ อ้าวน้องโดนนะครับ เคโดนยิงแล้ว มาอยู่ข้างหน้าผมเลยเนี่ย กำจะไหวไหมเนี่ย ชึบชึบชึบโอเค มาวัดกันหน่อย โอ้ยโดนไปหลายเม็ดอยู่นะโอ้โหถึกอยู่เหมือนกันเนี่ย ไม่รู้ว่าใส่เซตอะไรนะครับถึกอยู่เหมือนกัน ผมก็เจ็บเหมือนกันมา โอเค ล่วงไปนะฮะ คือแบบเมื่อกี้นี่โดนไปหลายเม็ดเลยนะครับ แต่ก็ไม่ตายนะครับมาโดนเม็ดสุดท้ายนี่เลย ดูดิอยู่ไหนศพอยู่ไหน เฮ้ย ปืนไปไหนอ่ะ เอ้า ไม่รู้ปืนไปไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปตามเพื่อนก่อนละกัน ตอนนี้เพื่อนก็ไปที่ท่าเรือแล้วนะครับไม่รู้ว่ามีของให้ฟาร์มหรือเปล่านะฮะ โอเคเดี๋ยวเราบินไปเลยนะครับตอนนี้กำลังเห่อนะครับ ได้เครื่องร่อนมาใหม่ กำลังเห่อ เอ้าทำไมมันเพิ่งเด้งอ่ะ เอ้าหรือว่าผมเก็บศพผิดเนี่ย ผมเก็บศพของน้องแน่เลย เพราะผมเก็บศพของน้องแน่เลยไอ้คนนั้นมันเพิ่งกดตายไปนะฮะเนี่ยแล้วผมเก็บมาไม่มีปืนด้วย โอเคเดี๋ยวให้น้องเคไปดูที่ศพนะครับ ผมละงงเลยก็ว่าอยู่ทำไมไม่มีปืน หลอนแล้วผมเนี่ย ครับแล้วตอนนี้น้องเอิร์ธกับน้องเฟิร์สก็ไปดูห้องบัตรนะครับไม่รู้ว่ามีคนฟาร์มไปหรือยังนะครับอันนี้น่าจะเป็นเซตน้องเคนะครับน้องเคน่าจะใส่เซตเล็กออกมาผมไม่แน่ใจว่าไอ้คนเมื่อกี้เนี่ยมันใส่เซตอะไรมานะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะทึกอยู่เหมือนกัน โอเคตอนนี้น้องเคก็ไปดูที่ศพแล้วนะครับ น่าจะไปดูของที่ ยิงตายไปนะฮะ ไม่รู้ว่าบ้านมันอยู่แถวนี้หรือเปล่านะครับ อ้าวน้องเคเจอคนเฉยเลย ไม่รู้ว่าบ้านมันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวรอน้องพวกน้องเฟิร์สก่อนนะครับ เพราะว่าผมไปคนเดียวไม่น่าจะไหวนะครับ โหแล้วอยู่ตรงนี้แบบโคตรไกลเลยมองไม่เห็นเลยอะ โอเค เดี๋ยวรอน้องมาเติมก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปทีเดียว โอเค น้องเอิร์ธขึ้นมาแล้ว ไม่รู้ว่าบ้านมันอยู่แถวนี้หรือเปล่านะครับ โอ้มองไม่เห็นเลยอะไกลมาก ไปผมว่าไปเลยดีกว่า ยังไงทั้งสองคนก็น่าจะตามมาทันนะครับ ถ้าเราโดนยิง มาไฟกันหน่อย ดูซิว่าจะยิงเข้าสักเม็ดหรือเปล่านะฮะ คือผมมองไม่เห็นอะตาหรือผมไม่ค่อยดีหรือยังไงเนี่ย ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนด้วยนะฮะ เราไม่รู้จุดด้วย อ๋อ อยู่หลังหินนะฮะ ยิงขึ้นมาแล้ว มา โอ้ย ดีดมากเลยอะ น้องเฟิร์สบอกว่า เอ้าเลือดเหลือสอง <laughs> กำจะตายไหมเนี่ย โอเค น้องเฟิร์สมาพอดีเลยนะครับ เกือบไม่รอดนะฮะเลือดเหลือสองพอดี คือน้องเฟิร์สบอกว่าให้ลองเล่น gyro นะ ถ้าเล่น gyro ได้นี่ ถ้าเล่นเป็นนี่อาจจะถึงกับเก่งเลยนะครับ โอเค รอดตัวไปนะครับ เกือบไม่รอดนะฮะเลือดเหลือสองเอง ดีว่ามีบริการคอยคุ้มกันอยู่นะครับผมเนี่ย จริงๆแล้วผมมาวิ่งล่อๆก็ได้นะ เดี๋ยวบริการจัดการให้นะฮะ <laughs> บริการนี้ยังโหดนะครับ พรน่าจะตันหรือเปล่าไม่แน่ใจ ตัวผมนี่พรคืออะไรผมยังไม่รู้จักเลยอัพยังไงก็ไม่รู้ โอเคครับ ตอนนี้น้องเคก็จะพาไป raid บ้านนะครับ เหมือนว่าน้องไปไล่ฟาร์มพวกอะไร เหมือนว่าเจอบ้านพวกบ้านเหล็กอยู่นะครับ ดูซิว่าเดี๋ยวรอบนี้เราไป raid บ้านเนี่ยจะได้พวกแร่พวกของดีๆหรือเปล่านะครับ โอเค ถึงเป้าหมายแล้วครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นห้องประตูเหล็กหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะฮะ โอ้เขาปิดไม่ให้ส่องเลยอะ เหมือนเขาวางบล็อกแล้วแบบนี้มันส่องไม่ได้นะครับ แต่ว่าเหมือนจะมีกล่องอยู่นะฮะ กล่องของ นี่กล่องของแลบออกมา <laughs> 2กล่องเลย โอเค เดี๋ยวให้น้องจัดการ raid เลยแล้วกันนะครับ นี่ อันนี้ก็ใช้ไดโนไมต์นะครับ โอ้ประตูหลายชั้นจังอะ โอ้โห ประตู3ชั้น มาดูกันว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับ รอบนี้ ในเตาก็ยังพอมีแร่อยู่นะครับ เดี๋ยวให้น้องคอยดูนะครับ เดี๋ยวผมจะดูรอบนอกให้ด้วย โอเค 2กล่องเลยนะฮะ งานงอกแล้ว กล่องเปล่าด้วย เดี๋ยวต้องลองดูในบิวนะครับ คงต้องเอาบิวออกก่อนนะฮะ ไอ้นู้นของเปล่าเลย ไอ้2กล่องนู้นอะกำมาดูในบิวก่อนนะครับ ว่าจะมีของหรือเปล่านะฮะ คือตอนนี้ไม่มีระเบิดถังครับ เดี๋ยวผมใช้ปืนยิงเอานะฮะ โอเค ผมว่าผมใช้ M4 ด้วย น่าจะดีกว่านะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีของหรือเปล่า แต่แร่ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือน้องบอกว่าแร่ในเตานี้เยอะอยู่เหมือนกัน โอเค อะไร ส่วนมากก็จะเป็นพวกหินนะครับ โอเค เดี๋ยวรื้อเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้ว โอเค พวกกระสุน 9 มม. พวกปืนธรรมดาก็คงไม่เอานะฮะ แผ่นเหล็ก พวกนี้ก็เอาไปย่อยได้นะครับ แต่ว่าที่บ้านเราน่าจะเยอะแล้ว โอเค เดี๋ยวรื้อเลยแล้วกันนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว มารื้อเลยแล้วกัน เอื้อ เฮ้ย กำ โดนน้ำ โอ้ย โชคดีนะมา2คนเนี่ย จบแล้ว เสียเลย <laughs> เสียค่าโง่เลย โอ้ย เขาวางหนามไว้นะฮะ เราลื้อมาได้ล่วงลงหนามเลย <laughs> เสียค่าโง่ไป เดี๋ยวให้น้องลื้อแล้วกันนะครับ โอ้โห หนามยังเยอะ ดีเลยครับ หนามกันโป เกือบแล้ว โอเคครับ ก็คือได้ของมาพอสมควรนะครับ ก็อาจจะขาดทุนนิดหน่อยนะครับ ก็ยังดีนะครับ ยังดีที่ยังได้ของมาอยู่เหมือนกันดีกว่าขาดทุนแบบไม่ได้อะไรเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวกลับบ้านกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็มีเรือมานะครับ แล้วตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่เลยนะครับ ก็คือยังไม่มีใครตื่นเลยนะครับ โอเค ผมก็เพิ่งเลิกงานมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเรือสักหน่อยนะฮะ คือผมบินผ่านท่าเรือเนี่ยหน้ากากเวล2ไม่ต้องนะฮะ โอเค เดี๋ยวลงตรงนี้ก่อนแล้วกัน ปั๊มยาก่อน คือผมมีแค่หน้ากากเวล1นะครับ โอเค ไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่านะครับ บนเรือเนี่ย แต่ว่าตอนนี้เซิร์ฟค่อนข้างจะเงียบนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีคนไปเรือหรือเปล่านะครับ ต้องรอลุ้นนะครับว่าจะมีคนมาเรือหรือยังนะฮะว่าเรือมันก็ลงมาสักพักแล้วนะครับ แต่เหมือนมีคนยิงกันนะ แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจนะว่ายิงกันแถวไหนนะฮะ บนเรือก็เหมือนว่าจะเงียบๆนะครับ เหมือนไม่มีใครยิงกันนะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นซิว่าจะมีคนหรือเปล่านะฮะ จะได้ไฟหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะไล่ดูตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับ ไม่น่าจะมีคนนะ เพราะว่าถ้ามีคงสอยผมร่วงแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวผมลงตรงกล่องแอร์เลยแล้วกันนะครับ น่าจะยังไม่มีใครเปิดนะฮะ โอเค แอร์กล่องยังอยู่นะฮะ โอ้ ยังไม่มีใครเปิดจริงๆด้วย รอ10 นาทีเลยทีนี้ โอเค เดี๋ยวแอบซุ่มอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีคนมาหรือเปล่านะ แต่ว่าคือจริงๆแล้วเรือมันลงมาสักพักแล้ว อาจจะไม่มีใครมานะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็น่าจะใกล้แล้วล่ะ ก็คือไม่มีใครมาจริงๆเงียบเหงาเลยนะฮะ ไม่รู้ว่ายังน่าอาจจะยังไม่ตื่นกันหรือไงนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้นอนนะครับ เพิ่งเลิกงานมานะฮะ เรือมาลงมาแต่เช้าเลย มาลุ้นกัน โอ้ แม่บ้องนะครับ แล้วก็ C4 ไดนาไมต์ด้วย โอเค กลับดีกว่าครับ ต้องรีบกลับแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่านะฮะ เผื่อว่ามีคนดักอะไรประมาณนี้ บ๊ายบาย โอเคครับ เดี๋ยวผมว่าจะล่อนผ่านท่าเรือแหลมบาลีไฮเลยนะครับ <laughs> อันนี้ผมก็มี safe อยู่2 safe นะครับ ก็คือเอาใส่พวก C4 แล้วก็แม่บ้องไว้นะครับ ไม่รู้ว่าจะใส่อะไรดีนะฮะ โอเค ระยะทางก็ค่อนข้างไกลแล้ว ไม่รู้ว่าจะบินถึงบ้านหรือเปล่า ผมกะว่าจะไม่ลงนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ลงไปนี่คือปั๊มยาพักหนึ่งเลยนะฮะ แล้วมันติดสารพิษด้วย เพราะว่าผมไม่ได้เอาหน้ากากเวล2มานะครับ บนเรือมันใช้หน้ากากแค่เวล1ก็ได้นะครับ โอเค น่าจะถึงอยู่นะครับผมว่า อันนี้ผมก็เร่งให้มันไวนิดนึงนะครับ ผู้ชมเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องรอนานนะครับ โอเค ใกล้ถึงแล้วอีกหน่อยหนึ่งนะฮะ ถึงไหมเนี่ย ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีใครฟาร์มแล้วนะครับ เหมือนว่ามันยังเช้าอยู่นะฮะ แล้วหลักๆเขาก็น่าจะไม่ค่อยได้ฟาร์มอะไรกันแล้ว น่าจะไปฟาร์มพวกแร่กำมะถันอะไรที่จะเอาไว้เตรียม raid อะไรประมาณนี้ครับ บ้านผมก็ยังเป็นหินอยู่นะครับ หินข้างบนก็ยังเป็นไม้อยู่เลย ไม่ค่อยมีใครฟาร์มแล้ว ผมบอกว่ามาแค่พักเดียวแล้วก็หายกันไปยาวเลยนะครับ ไม่รู้ว่าโดนทิ้งแล้วเนี่ย ผมโดนลอยลำแล้ว ไม่มีใครช่วยฟาร์ม up แล้ว โอเค เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนแล้วกันนะครับ เอาของไปเก็บก่อน น่าจะไม่มีใครแล้ว บ้านเราก็ยังเป็นหินอยู่นะครับ ยังไม่ได้อัพเหล็กเลย จริงๆอยากอัพเหล็กมากเลยนะฮะ โอเค ไม่รู้ว่าจะกันระเบิดได้สักแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวพวกของหนักๆเอาไว้ใน กล่องในบิวแล้วกันนะครับ ก็คือในบิวเนี่ยจะมีกล่องใส่ของอยู่นะฮะ โอเค ของออกก่อน ได้หน้ากากพลังงานมาด้วยนะครับ โอเค อันนี้น้องก็คาพวก C4 ไว้บ้างแล้วนะฮะ ครับ หลังจากที่ได้การฟ้ามาจากเรือด้วยนะครับ ก็คือผมว่าจะมาต่อยอดเปิดห้องม่วงสักหน่อยนะครับ ดูซิว่าจะมีคนมาฟาร์มไปหรือยังนะครับ ก็คือเอามาต่อยอดสักหน่อยนะครับ เผื่อว่าจะได้พวกระเบิดอะไรจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการวิ่งฟาร์มแร่กำมะถันมา craft นะฮะ อันนี้ก็คือผมก็ให้น้องเคเป็นคน craft ทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือผมนี่ <laughs> เซิร์ฟนี้คือแบบแทบจะไม่ได้ craft อะไรเลยนะครับ ไม่ได้ craft ระเบิดเลยสักอย่างเลยนะฮะ คือแบบถ้าน้องไม่ on นี่คือแบบไม่สามารถ craft ระเบิดได้เลย ผงขาวอะไรก็ไม่ได้ craft นะฮะ โอเค ผมจะลองวิ่งหลบดูที่มันจะตามมาไหม มันเคยตามมาอยู่นะ ถ้าตามนี่โดนผมจะฆ่าเลยนะฮะ นั่นไงมาจริงๆด้วย โอเค ยิงเลยหรือเปล่า มา โอเค ไป เดี๋ยวไปเปิดห้องการ์ดม่วงกันนะ ดูซิว่าจะได้อะไรบ้าง ใส่30ก็พอนะฮะ ปล่อยใส่แล้วก็ทิ้งเลย มาลุ้นกันว่าจะได้อะไรนะครับ ห้องม่วง ได้ระเบิดถังด้วย โอเค ได้ป้อมนะครับ ได้ body โอเค ได้ body เครื่องบิน2อันเลย <laughs> คือไม่มีใครขับเครื่องบินได้นะครับ ไม่รู้จะเอามาทำอะไรเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปเปิดการ์ดฟ้าต่อเลยแล้วกันนะครับ มาลุ้นกันว่าห้องฟ้าจะมีของดีๆมั่งหรือเปล่านะครับ ห้องม่วงนี่คือแบบ อือเลยอะ <laughs> ขยะนะครับ เดี๋ยวกล่องอาวุธเอาไว้ทีหลังแล้วกัน เก็บยาแล้วกันนะครับ ไม่มีการ์ดนะฮะ โอเค มา โอเค ได้ปืนลูกซองนะฮะ ได้ระเบิดถังด้วยอันหนึ่ง โอเค ไปดีกว่า เหมือนอยู่ตรงนี้นานไม่ได้นะครับ เหมือนว่ามันปรับให้เป็นเลเวล3แล้วในห้องพวกห้องการ์ดพวกนี้ครับ เนี่ยมันเป็นหน้ากากเวล3แล้ว แล้วคือมันไม่มีหน้ากากเวล3นะครับ แต่คือเขากันพวกที่แบบว่ามาแอบอยู่ในห้องล้อดักยิงคนอะไรประมาณนี้ โอเค กลับบ้านดีกว่า แถวนี้ก็ไม่มีบ้านนะครับ เงียบๆอยู่นะฮะ ไม่รู้ว่าโจทย์เราบ้านอยู่แถวไหนบ้างนะ ไม่เคยได้ไปสืบบ้านใครเลย มีแต่คนมาสืบบ้านเรานะ โอเคครับ part นี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็ได้ของมาจุกๆเหมือนกันนะครับ โอเค กลับบ้านดีกว่า ไม่มีใครออนเลย วิ่งเหงาๆเลย